ชีวิตติดดิน ‘หรั่งรัฐธรรมนูญ 46 ปีหล่อไม่แพ้ติ๊กเจษฎาภรณ์ เปิดภาพล่าสุด ‘หรั่งรัฐธรรมนูญ ศรีฤกษ์อดีตพระเอกดังหลังจากที่กลับมารับงานละครอีกครั้ง ‘หรั่งรัฐธรรมนูญ ศรีฤกษ์หรือชื่อใหม่เพชรดีศรีฤกษ์พระเอกชื่อดังขวัญใจสาวๆยุค 90 ที่แจ้งเกิดจากการได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นหนุ่มโดมันแมน 1993 และผลงานละครที่ทำให้แฟนๆรู้จักเขาอย่างเบญจรงค์ห้าสี เงินเงินเงิน มัจจุราชติ๊งตอง ลูกสาวกำนันมะปรางข้ามรั้ว เป็นต้น โดยเขาได้กลับมารับงานละครอีกครั้งเมื่อปี 2562 ในเรื่องนาง 12 และบ่วงสบาย ถึงแม้ว่าจะอายุ 46 ปีแล้วยังดูหล่อเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าประจำของช่องเจ็ดสีสำหรับหรั่ง และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มหรั่งเจ้าตัวก็มักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองผ่านทาง Facebook รัฐธรรมนูญศรีฤกษ์ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ล่าสุดหนุ่มหรั่งได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดน่ารักกับลูกสาวคนสวย ที่ฉายแววความสวยน่ารักได้คุณพ่อและคุณแม่มาเต็มๆ โดยเจ้าตัวยังลงแคปชั่นว่า HBD น้องออมพลอย 16 ปีแล้วนะลูกสาว ผมยอมให้เห็นแล้วนะ เจอความน่ารักของลูกสาวหนุ่มหรั่งเข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันเข้ามากดไลค์กดแชร์และยังชมความสวยของน้องออมพลอยกันเพียบเลย หรั่งบอกว่าตอนนี้กลับมาทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง โดยมาช่วยกองละครของเจ็ดสีหลายกองเช่น กองละครของฉลองภักดีวิจิตรผลงานล่าสุดคือสมบัติมหาเฮงปี 63 ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่าช่วงนี้ผมว่างงานรับจ็อบงานฉาบปูนงานคนสวนนะครับ ดูให้จบนะครับสาเหตุที่มารับงานนี้ ส่วนความจริงจะเป็นเช่นไรติดตามไปดูคลิปได้ที่ Facebook รัฐธรรมนูญศรีฤกษ์และมีเพจขายเสื้อซื้อขายของออนไลน์บายหรั่งรัฐธรรมนูญตามเข้าไปช่วยอุดหนุนกันได้เลย